หนูลองทำตามที่ครูคมแนะนำแล้วอะตอนนี้เขากลับมาแล้วจริงค่ะ แต่ยังมีข้อแม้อีกนิดนึงคือเขายังแอบไปพบมือที่สามอีกควรจะทำยังไงดีคะอันนี้คือ คือคุณเหลือแค่ปิดเกมแล้วครับ วิธีการแก้มีดังนี้ครับ จงโชว์ครับว่าคุณมีคนอื่นๆที่เขาสนใจเราครับ คุณอาจจะยกตัวอย่างเช่นคำพูดว่าแหมแย่จังเลยเนี่ย คนนั้นในที่ทำงานของฉันเนี่ยวันนี้จู่ๆก็มาขอเอ่อไลน์ฉันด้วยอะนะครับแย่จริงเชียวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าคิดดีหรือไม่ดีต่างแต่ดูเขา มีความรู้สึกพิเศษพิเศษกับฉันหรือเปล่าไม่รู้ฉันไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่า <laughs> บ้าอย่างเงี้ยแต่ฉันก็ไม่ได้ให้ไปนะ แต่เขาก็มาขอนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเจอกับเขาอีกอะนะครับแหมแย่จริงเชียวเห็นไหมคุณไม่ได้บอกว่าคุณนอกใจเขา คุณไม่ได้บอกว่ามีใครที่พยายามที่จะเอ่อเข้ามาคบหากับเรา แต่คุณแค่ยกตัวอย่างสถานการณ์ให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกอื่นๆ เวลาคุณทำแบบนี้คนมันจะรู้สึกว่าคุณน่าค้นหา คุณทำแบบนี้คนมันจะรู้สึกว่าเออคุณน่าหึงหวงนะครับ ซึ่งเวลาคุณโชว์เรื่องราวเหล่านี้มันทำให้คนโฟกัสคุณทันที มันทำให้คนแอบดูแอบมองแอบส่องชีวิตของคุณว่าใครมากดหัวใจในโซเชียลมีเดียของคุณบ้าง คุณไปกดไลค์ใครบ้าง ใครเป็นเพื่อนของคุณบ้าง ใครมาคอมเมนต์คุณบ้าง เขาจะหันมาสนใจคุณทันทีครับ เวลาเขาสนใจคุณมันจะเริ่มละความสนใจจากมือที่สามคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟน มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาด มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ